จ้า ไป เออเออ
อารมณ์มายัง
อันนี้น่าจะไม่ได้ขายรถอันนี้น่าจะเป็นบ้าแทน
อารมณ์มายังอ่ะ
อารมณ์มาแล้วจ้า ปะ
ก่อนจะทำคลิปต้องทำไงก่อน
ก่อนจะทำคลิปต้องเซิร์ชก่อน เรียก
เพื่ออะไรทำเพื่ออะไร
เรียกอารมณ์มา
อ๋อ
เดี๋ยวลูกค้าดูแล้วน่าเบื่ออ่ะ
โอเค
ไป พร้อมแล้วครับ
โอเค
ไป go เอาเลยเตะ
เอาเลย
ไป สวัสดีจ้า วันนี้อยู่กับเน่เน่ยูไน ร้อยโล วันนี้นะเนเน่มีรถสวยๆมานำเสนอให้อีกแล้วราคาเบาด้วยเพราะช่วงนี้นะคะลูกค้าหารถราคาเบาๆผ่อนเบาๆนะจ๊ะคันนี้ราคาไม่เกิน สามแสน ได้เป็นแต่งทรงหล่อๆเลยแม็กใหม่ยางใหม่โคตรหล่อคุมโทนด้วยนะคะเพราะว่าแม็กกับสีรถเนี่ย สีเดียวกันเลยบอกเลยว่าคุมโทนให้ตั้งแต่ออกจากร้านเราไปใครชอบสีแบบ earth tone คันนี้ได้เลย ใช่คันนี้เน่ๆจัดให้ราคาประหยัดประหยัดยังไงราคารถก็ไม่เกิน สามแสน แล้วอะทุกคนและที่สำคัญเงินเดือน หนึ่งหมื่น ขึ้นไปแต่ไม่ถึง หมื่นห้าพัน ออกคนเดียวได้ไม่ต้องใช้คนค้ำไม่ต้องใช้คนกู้ร่วมไม่ต้องใช้อะไรทั้งนั้นมาคนเดียวหัวเดียวออกได้เลย มาเดี๋ยวจะพาดูรถว่าคันนี้สวยยังไงอะจ้านี่กระจังหน้าก็เป็นโครเมียมแล้วเงาเงาวิบวิบก่อนออกนะเดี๋ยวล้างทำความสะอาดให้ลงเงาให้อย่างดีเอาให้แบบโอ้โหขับออกไปแล้วแยงตาสาว ตาไฟนี่ยังใสๆสวยๆอยู่เลยนะจ๊ะก็ตามอายุการใช้งานนะคะแต่เดี๋ยวล้างทำความสะอาดให้บอกเลยว่ากริบแม่กริบแน่นอนและคันนี้อย่างที่เนเน่บอก ได้ยางใหม่แม็กใหม่นะจ๊ะได้ยางใหม่แม็กใหม่แม็กเนี่ยเป็นแม็ก ที อี บอกแล้วว่าคุมโทนมาให้เพราะสีรถกับสีแม็กสีเดียวกันเลยและที่สำคัญยางใหม่นะจ๊ะ ยางใหม่เปลี่ยนให้ใหม่ยางเป็นยางปียี่สิบเอ็ดนะยางเป็นยางปียี่สิบเอ็ดนะคะใครชอบเนี่ย ต้องโดน ต้องโดนเลยคันนี้ไฟเลี้ยวมีมาให้อยู่ที่ด้านข้างนะคะกระจกมองข้างเนี่ยเห็นไหมยังสีเดียวกับตัวรถอะคุมโทนให้เลยสีรถแบบนี้เขาเรียกสี earth tone ใครชอบแบบคุมโทนนะแต่งตัวแบบ hip hip หน่อยนะ ได้เลยโคตรเข้ากันนะทุกคน คันนี้นะแม็กใหม่ยางใหม่ฟิล์มติดให้ใหม่รอบคันนะฟิล์มก็ติดให้ใหม่รอบคันนะคะใครชอบต้องจัดเออคันนี้ราคาแค่ สองแสนหกหมื่น บาทค่ะ สองแสนหกหมื่น บาทเท่านั้นนะใครชอบต้องโดนใครชอบต้องโดนและที่สำคัญ ถ้าอยากรู้ราคาผ่อนตามมาเดี๋ยวจะบอกให้เดี๋ยวจะบอกให้อยากรู้แล้วสิว่าทำไมเงินเดือนไม่ถึง หมื่นห้าพัน ก็ออกคนเดียวได้ไม่ต้องใช้คนค้ำแต่ก่อนจะไปรู้ตรงนั้นเดี๋ยวให้ดูความสวยความงามรอบคันก่อน นี่ตรงนี้นะที่จับตรงนี้เป็นโครเมียมนะและให้ดูแม็ก liner นะทุกคน มีการใช้งานนะคะ แต่ว่าไม่ได้ใช้งานหนักนี่ดูจากความสวยของเขานะร่องรอยการใช้งานหนักนี่แทบจะไม่มีเลยนะคะ เพราะฉะนั้นใครชอบเนี่ยต้องจัดต้องโดนและเดี๋ยวให้ดูตรงนี้ด้วยเนี่ย เวลาดูรถนะคะ เราต้องดูว่าคันนี้มันเดิมจริงหรือเปล่า มันโดนชนมาหรือเปล่า นี่เม็ดโอเม็ดอาร์นะต้องมีเห็นไหมนี่นะคะ เนี่ยตามพวกนี้นะต้องมีต้องมีนะลูกค้านะ ต้องดู เพราะว่าด้านหลังเนี่ยดูเพื่อเช็คว่าน้องโดนชนด้านหลังมาหรือเปล่านะคะ ด้านในก็ต้องเช็คเดี๋ยววันนี้เนเน่จะพาดูเลยจะพาดูเลย หลายๆคนนะเวลาซื้อรถกับเนเน่ชอบมีข้อสงสัยมากเลยลูกค้าชอบแบบว่าเนเน่ครับ พาดูรถเนี่ยสวยจริง แต่ผมอยากรู้เคยโดนซูนมาหรือเปล่าบอกว่าจะเป็นดาก ด้านข้าง ด้านหน้า โดนมาหรือเปล่าครับ นี่ เดี๋ยววันนี้จะพาดูด้วยเลยนะคะ มีไฟเบรกดวงที่สามให้นะจ๊ะอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็นี่ตรงช่วงนี้ก็ต้องดูนะ เพราะบางทีมันไม่ได้เข้าตรงประตูไงมันเข้าตรงนี้ นี่นะคะ ตรงนี้ก็ต้องมีเม็ดอาร์ตเห็นไหม เพราะอันเนี้ย มันจะต้องออกจากโรงงานเท่านั้นทุกคน เราไม่สามารถทำด้านนอกได้นะ เราไม่สามารถทำด้านนอกได้นะคะ นี่ เดี๋ยวจะแกะให้ดู โอ้โหแน่นมากเลยนะพี่ต้นนะ เออรถเดิมๆใช่ เพราะว่ามันแน่นมากเลย นี่นะคะ ให้ดูเม็ดอาร์ตสวยๆ ต้องเรียงแบบนี้นะคะ แล้วต้องแน่นด้วย ต้องแน่นด้วยนะคะ แน่นมากเมื่อกี้เล็บเกือบฉีกกับแม่ โอ้ยไว้เล็บมาตั้งนาน ฟังเสียงปิดประตูหน่อยอ้าวได้เลยจ้า ฟังเสียงปิดประตูหน่อยให้ดูให้ดู ให้ฟังเสียงเอาแบบใกล้ๆเลยเอาแบบใกล้ๆสักพักปิดปิดประตูหนีบมือตัวเองนี่หายนะ ว้า แน่นหนึบ เปิดด้วย ว้า ใครชอบนะ ต้องโดนต้องโดนทุกคน แล้วให้ดูเบาะคันนี้เบาะหนังนะจ๊ะ น้องเป็นเบาะหนังนะจ๊ะทำความสะอาดง่ายนะคะทำความสะอาดง่าย เกียร์กระปุกใครชอบ ต้องโดน ใครชอบต้องโดนบอกเลยคันนี้โดนใจหลายคนนะคะ โดนใจหลายคนมากๆ เดี๋ยวเนเน่จะพาไปดูที่ห้องเครื่องด้วยนะ แต่นี้เดี๋ยวให้ดูด้านในก่อนว่าคันนี้และรถที่ร้านเนี่ยสวยจริงๆ มีแต่คันสวยๆ ย้ำกันอีกที ย้ำกันอีกที คันนี้นะราคาแค่ สองแสนหกหมื่น บาท สองแสนหกหมื่น บาทนะทุกคนนะ เงินเดือนไม่ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน ก็ออกรถคนเดียวได้ ก็ออกรถคนเดียวได้นะ เออ ไม่ถึง หมื่นห้าพัน เอาจริงแค่เงินเดือน หมื่นสองพัน อ่ะ ก็ออกได้แล้ว หนึ่งหมื่นสองพัน ก็ออกได้แล้วนะ หนึ่งหมื่นสองพัน ก็ออกได้แล้ว เพราะว่าคันนี้ผ่อนต่อเดือนแค่ ห้าพันสองร้อย บาท อันนี้ปัดเศษให้เพราะมัน ห้าพันหนึ่ง กว่าๆ ก็ปัดเป็น ห้าพันสองร้อย เลยนะคะ เพราะฉะนั้น ออกคนเดียวได้ ไม่ต้องใช้คนค้ำนะคะ คันหน้าเดิมๆ นี่ หน้านะคะก็จะเป็นตามอายุการใช้งานของน้องนะคะ ก็ให้ดูเลยนี่ เดิมๆเลย ยังไม่เปลี่ยนอะไรทั้งนั้น ให้ดูแบบนี้เลย ให้ลูกค้าเห็นว่ารถเข้ามาเป็นแบบนี้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นใครสนใจคันนี้ รีบติดต่อเข้ามา รีบติดต่อเข้ามาเลยนะจ๊ะ ลองขับได้ไหมอ้าวได้ค่ะใครอยู่ใกล้นะอยู่ใกล้สาขาของเรานะคะไม่ว่าจะเป็นที่อำเภออรัญประเทศจังหวัดสระแก้วนะคะอย่างสาขาที่เนเน่อยู่ตอนนี้ตรงนี้นะคะและอีกสาขาหนึ่งนะคะอยู่ที่บ้านเก่าซอยสิบสองอำเภอพานทองนะคะจังหวัดชลบุรีถ้าอยู่ใกล้สองสาขานี้นะคะอยากมาดูรถอยากมาทดลองขับด้วยตัวเองนะเข้ามาได้เลยเข้ามาได้เลยนะคะยินดีให้บริการและยินดีดูแลนะจ๊ะเข้ามาทดลองขับได้เลยแต่สำหรับพี่ๆคนไหนที่อยู่ไกลอย่าเพิ่งเสียใจนะจ๊ะเพราะว่าเรามีขายออนไลน์ต่อเดือนเนี่ยเยอะมากนะคะยอดขายแบบโอ้โหไว้ใจได้เลยเพราะว่านะเรามีเจ้าหน้าที่นะคะไปจัดไฟแนนซ์ให้ฟรีถึงหน้าบ้านส่งรถฟรีให้ถึงหน้าบ้านและที่สำคัญเงินจองที่จองมาถ้าลูกค้าสามารถดันฟรีดาวน์ให้นะคะคืนเงินกันถึงหน้าบ้านหรือโอนเงินคืนไปได้เลยนะจ๊ะวันนี้นะคะถ้าใครอยากได้รถสวยๆโปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะรีบมาจัดเลยคันนี้ราคาแค่ สองแสนหกหมื่น บาทเท่านั้น สองแสนหกหมื่น บาทเท่านั้นผ่อนอยู่ที่ ห้าพันสองร้อย เท่านั้นค่ะ ห้าพันสองร้อย เท่านั้นผ่อนเบาๆสนใจโทรมาได้เลยและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้เนเน่เลยคอมเมนต์ขึ้นมาได้เลยผิดพลาดประการใดน้องขออภัยสำหรับวันนี้บ๊ายบายจ้า
บริการดี รถสวย
ในครอบครัวคันที่สองอะค่ะ
ต้อนรับอย่างดีเลยค่ะ
ออกง่ายออกเร็วนะครับ สภาพดีทุกคันครับ
มีคนแนะนำมาจ้ะ
มาจากกบินทร์บุรีค่ะ
เยี่ยมมากเลยค่ะ
สมชายคาร์เซ็นเตอร์
รถไม่ดี
ที่นี่ไม่ขาย
สมชายสุดยอด
สุดยอด
สุดยอดเลยค่ะ